อรุณสวัสดิ์นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เวลาตีสามสี่สิบนาทีนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ นัดที่ สิบ นะครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับ แต่ยังเหลืออีกหนึ่งคู่นะครับ คืนนี้ คืนนี้ฟูแล่มพบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ตารางกันก่อนนะครับผม ลิเวอร์พูลนะครับ แข่ง สิบ ชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ มีอยู่ ยี่สิบห้า แต้มนะครับ ล่าสุดก็ไปชนะไบรตันมานะครับ อันดับที่สอง แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แข่ง สิบ ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ครับ มีอยู่ ยี่สิบสาม แต้ม อันดับที่สาม นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ แข่ง สิบ ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง มีอยู่ สิบเก้า แต้ม ตามด้วยเชลซีนะครับ ที่เพิ่งจบไปเมื่อคืนนี้คู่ดึกเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสไลด์ที่สอง เดี๋ยวเราจะติดตามกันนะครับว่าผลการแข่งขันเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา แมตช์ที่ผ่านมาคือแมตช์ที่สิบนี่ครับ ใครเป็นอย่างไรไปบ้าง เดี๋ยวแอดขอไล่ แอดมินขอไล่ตารางก่อนนะครับ แข่ง สิบ ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง มีอยู่ สิบแปด แต้มนะครับ นี่คือเชลซีครับ ลำดับที่สี่ ตามด้วยอาร์เซนอลนะครับ ก็นัดล่าสุดก็แพ้มาเช่นกันนะครับ แข่ง สิบ ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง มีอยู่ สิบแปด แต้มนะครับ อันดับที่หกนะครับแอสตันวิลล่าเนี่ยก็แพ้สเปอร์มานะครับ หนึ่งประตูต่อสี่นะครับ แข่ง สิบ ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง มีอยู่ สิบแปด แต้มนะครับ สเปอร์นะครับขึ้นมาที่เจ็ดนะครับ แข่ง สิบ ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สี่ มีอยู่ สิบหก แต้มนะครับ เท่ากับไบรตันนะครับที่แพ้ลิเวอร์พูลไปเมื่อวันก่อนนี้ครับ แข่ง สิบ ชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สอง มีอยู่ สิบหก แต้มนะครับ ตามด้วยบอร์นมัธนะครับ แข่ง สิบ ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม มีอยู่ สิบห้า แต้มนะครับ บอร์นมัธชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ นิวคาสเซิลนะครับ แข่ง สิบ ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม นะครับ มีอยู่ สิบห้า แต้มนะครับ นิวคาสเซิลเนี่ยเป็นน็อกอาร์เซนอลได้นะครับ อยู่ลำดับที่ สิบ เลย ตามด้วยเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ฟูลแลมนะครับ จะแข่งวันนี้นะครับ เบรนท์ฟอร์ดแข่ง เก้า ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ มีอยู่ สิบสาม แต้มนะครับ ส่วนฟูลแลมมี มี สิบสอง แต้มนะครับ แข่ง เก้า ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สาม นะครับ มีอยู่ สิบสอง แต้ม ตามด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ที่เสมอเชลซีมาในล่าสุดนะครับ อยู่ลำดับที่ สิบสาม แข่ง สิบ ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ มีอยู่ สิบสอง แต้มนะครับ อันดับที่ สิบสี่ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ แข่ง สิบ ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า นะครับ มีอยู่ สิบเอ็ด แต้มนะครับ เลสเตอร์ซิตี้นะครับ อยู่อันดับที่ สิบห้า แข่ง สิบ ชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ มีอยู่ สิบ แต้ม ตามด้วยเอเวอร์ตันนะครับ แข่ง สิบ ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ ห้า มีอยู่ เก้า แต้ม ตามด้วยคริสตัลพาเลสนะครับ แข่ง สิบ ชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ ห้า มีอยู่ เจ็ด แต้ม อิปสวิชนะครับ แข่ง สิบ เสมอ ห้า แพ้ ห้า มีอยู่ ห้า แต้มนะครับ ลำดับที่ สิบแปด ลำดับที่ สิบเก้า ก็เซาท์แฮมป์ตันนะครับ แข่ง สิบ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ แปด มีอยู่ สี่ แต้ม ตามด้วยบ๊วยตารางนะครับ วูฟแฮมตันนะครับ เก็บเพิ่มได้อีก หนึ่ง แต้มนะครับ มีอยู่ สอง แต้ม แข่ง สิบ เสมอ สอง แพ้ แปด นะครับ นี่คือล่าสุดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามรับชม สไลด์ที่สองนะครับคือผลการแข่งขันที่ผ่านมาครับอ่ะตามมานะครับผม สำหรับการแข่งขันผลการแข่งขันที่ผ่านมานะครับของโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดที่สิบ ของสามสิบแปดนัดนะครับเราประจำวันที่ สองถึงห้า พฤศจิกายนนะครับ คู่แรกนิวคาสเซิลเอาชนะอาร์เซนอลมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ตามด้วยลิเวอร์พูลนะครับเอาชนะไบรตันไปสองประตูต่อหนึ่ง อิปสวิชนะครับเสมอกับเลสเตอร์เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งบอร์นมัธเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้สองประตูต่อ ต่อหนึ่งและเซาท์แฮมป์ตันเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ตามด้วยนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับชนะ เวสต์แฮมไปสามประตูต่อศูนย์วูฟแฮมป์ตันนะครับชนะ เอ่อขออภัยครับ เสมอกับคริสตัลพาเลซไปสองประตูต่อสอง ส่วนสเปอร์นะครับชนะแอสตันวิลล่าไปสี่ประตูต่อหนึ่งตามด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเสมอกับเชลซีไปหนึ่งประตูต่อ หนึ่งโอ้ขออภัยครับในสะอึกอีกละ ฟูแล่มนะครับจะแข่งกันในคืนนี้ครับกับเบรนท์ฟอร์ดเวลาตีสามนะครับตรงกับวันอังคารติดตามรับชมนะครับ อ่ะสำหรับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม หลับฝันดีเช่นเดิมนะครับผมสวัสดีครับ